ครับที่นี่รามอินทราเจ็ดสิบเจ็ดใกล้ๆตลาดกมแปดโรงพยาบาลสินแพทย์ครับอาณาจักรซื้อขายเครื่องจักรกลหนักเครนเหล็กถังน้ำมันสแตนเลสเครื่องครัวเครื่องมือช่างก่อสร้างเฟอร์นิเจอร์ผับร้านอาหารนะครับ ที่นี่รามอินทราเจ็ดซื้อขายทุกชนิดครับ มาติดต่อได้เลยครับที่นี่ครับ ซื้อขายโม่ปูนฉาบซื้อขายแลกเปลี่ยนซ่อมแบบนี้ครับใครมีแบบนี้ซื้อหมดเครื่องมือช่างอุปกรณ์ก่อสร้างทุกชนิดเครื่องดัดเหล็กคอนเทนเนอร์ตู้ออฟฟิศตู้สำนักงานนะครับรามอินทราเจ็ดสิบเจ็ดครับนั่งร้านแบบเหล็กเครื่องดัดเหล็กครับโม่ปูนฉาบปั๊มลมครับ ซื้อขายทุกชนิดปั๊มลมเครื่องสูบน้ำมอเตอร์โม่ปูนโม่ปูนฉาบแบบนี้ครับซื้อขายแลกเปลี่ยนโทรติดต่อ มาที่นี้ได้เลยครับรามอินทราเจ็ดมีเยอะเหมาซื้อหมดครับซื้อขายแลกเปลี่ยน ครับเครื่องมือช่างซ่อมขายเครื่องดัดเหล็กเครื่องตัดโม่ปูนฉาบครับคอนเทนเนอร์ตู้ออฟฟิศแบบนี้ครับ
เมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง
ได้เหมือนกันครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สองครับ เครื่องดัดเหล็กนะครับเครื่องตัดเหล็กครับ นิมุตคอปโก้ต่างๆนะครับเช็คเต็มระบบครับ โทรหาเราได้เลยครับจะซื้อจะขายแลกเปลี่ยนเครื่องมือช่างเครื่องดัดเครื่องตัดยี่สิบห้า สามสิบสอง สี่สิบห้ามิลแบบนี้ครับเช็คเต็มระบบเลยครับโทรหาเราได้เลยครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองครับ
ตัวพวกนี้เมื่อได้ไปดูก็ไม่ต้องเสียเวลาคิด อ่านก็ขายภายในนาที ต้องยอมรับว่าผลทดสอบนี้มีคน